สวัสดีครับวันนี้มีธนบัตรมานำเสนอให้ชม 4 ฉบับ เป็นธนบัตรชนิดราคา 60 บาท 100 บาท 20 บาท 50 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับ เริ่มจากธนบัตรชนิดราคา 60 บาท ภาพประธานด้านหน้าธนบัตร พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ประทับเหนือพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์ ธนบัตรฉบับนี้เป็นธนบัตร 60 บาทที่ระลึกไม่ผ่านการใช้นะครับ มุมซ้ายด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข 60 ไทย มุมขวาด้านล่างเป็นตัวเลข 60 อาราบิก ตรงนี้นะครับอักษรข้อความรัฐบาลไทย ด้านล่างอักษรข้อความ 60 บาท หมวดอักษรนะครับเป็น 9 ทอธง ด้านล่างนะครับหมวดอักษร 9K นะครับ ด้านบนธนบัตรตรงนี้นะครับ ตาสัญลักษณ์ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ตรงนี้นะครับเป็นฟอยล์สีเงินสลักพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9นี่ครับสะท้อนแสงนะครับมีความสวยงามนะครับ เป็นภาพสีนะครับ เอียงธนบัตรไปทางขวานะครับเห็นเป็นตัวเลข 60 อาราบิก เอียงธนบัตรมาทางซ้ายนะครับเห็นเป็นตัวเลข 60 ไทยนะครับ มีความสวยงามนะครับเป็นธนบัตร 60 บาทที่ระลึกไม่ผ่านการใช้นะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ ภาพประธานนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข ภาพด้านบนนะครับเป็นภาพเขื่อนคลองท่าด่านจังหวัดนครนายก อันแสดงถึงพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาและการจัดการทรัพยากรน้ำ ภาพด้านขวานะครับเป็นภาพนาข้าวและชาวนา อันแสดงถึงพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาข้าวไทย มุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นตัวเลข 60 อาราบิก มุมขวาด้านบนเป็นพระครุฑพ่า มุมขวาด้านล่างเป็นตัวเลข 60 ไทยนะครับ ราคาประเมินของธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับ ราคาฉบับละ 100 ถึง 150 บาทนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร 100 บาทแบบ 12 ไม่ผ่านการใช้นะครับ ราคาประเมินฉบับละ 200 บาทนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร 100 บาทแบบ 12 ตัวเลข 6 หลักเป็นตัวเลขเหลี่ยมนะครับ เป็นธนบัตร 100 บาทแบบ 12 รุ่นที่ 1 นะครับ หายากนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ อยู่ในซองพลาสติกใสนะครับ ราคาประเมินฉบับละ 200 บาท ภาพประธานด้านหน้าธนบัตร พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ธนบัตร100 บาทแบบ 12 พิมพ์ที่โรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศใช้ 28 มีนาคม พ.ศ. 2521 เริ่มจ่ายแรก 6 เมษายน พ.ศ. 2521 ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นหมวดธรรมดานะครับ 39N นะครับ หมวดหายากนะครับก็จะเป็นหมวด 92P นะครับ ลายเซ็นนะครับต้องเป็นลายเซ็นของคุณสมหมายหุนตระกูล และคุณนุกูลประจวบเหมาะนะครับ ราคาประเมินนะครับหมวด 92P และลายเซ็นหายากนะครับ ราคาหลักพันถึงหลักหมื่นนะครับ สีของธนบัตรนะครับเป็นสีแดงนะครับ มุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นประคุดผ่าด้านล่างตรงนี้นะครับเป็น ลายน้ำรัชกาลที่ 9 มุมซ้ายด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข100ไทยนะครับ มุมขวาด้านบนเป็นตัวเลข100ไทย มุมขวาด้านล่างเป็นตัวเลข100อาราบิกนะครับเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ ตรงกลางนะครับพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ในกลุ่มนักสะสมธนบัตรนะครับก็จะเรียกกันว่าแบงค์100 บาทช้างแดงนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับสภาพสวยนะครับ มุมขวาด้านบนนะครับเป็นประคุดผ้านะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร20 บาทแบบ12นะครับ ภาพประธานด้านหน้าธนบัตรพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร20 บาท แบบ 12 รุ่นที่2นะครับเป็นตัวเลข7หลักนะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้นะครับราคาประเมินฉบับละ40 บาทนะครับ มุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นประกุดผ่า ด้านล่างนะครับพื้นขาวตรงนี้นะครับเป็นลายน้ำรัชกาลที่ 9 มุมซ้ายด้านล่างเป็นตัวเลข20อาราบิก มุมขวาด้านบนเป็นตัวเลข20ไทยนะครับ มุมขวาด้านล่างเป็นตัวเลข20อาราบิก เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร ด้านล่างนะครับก็มีลายไทยนะครับเป็นลวดลายประกอบธนบัตรนะครับ สีของธนบัตรนะครับเป็นธนบัตรสีเขียวนะครับ สะอาดสวยงามสบายตานะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับตรงกลางนะครับพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร50 บาทแบบ13ไม่ผ่านการใช้นะครับ ราคาประเมินฉบับละ100ถึง150 บาท ภาพประธานด้านหน้าธนบัตร พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นพระครุฑพ่าตรงกลางธนบัตรอักษรข้อความรัฐบาลไทย ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย บรรทัดล่างนะครับอักษรข้อความ50 บาท มุมซ้ายด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข50ไทย มุมขวาด้านบนนะครับเป็นตัวเลข50ไทยนะครับ มุมขวาด้านล่างเป็นตัวเลข50อาราบิก ก็เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร ธนบัตรฉบับนี้นะครับไม่ผ่านการใช้นะครับอยู่ในซองพลาสติกใสนะครับ สภาพสวยนะครับกระดาษขาวนะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ ตรงกลางนะครับพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ในสมัยรัชกาลที่ 7 นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ ด้านหลังนะครับเป็น ภาพพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ มุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นพระราชลัญจกรประจำพระองค์รัชกาลที่ 7 เป็นพระแสงศรสามเล่มนะครับ มุมซ้ายด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข50อาราบิก มุมขวาด้านล่างเป็นตัวเลข50ไทยนะครับพื้นขาวตรงนี้นะครับเป็นลายน้ำรัชกาลที่ 9 มุมขวาด้านบนเป็นพระครุฑพ่านะครับ พลิกมาด้านหน้าธนบัตรอีกครั้งนะครับ ด้านหน้าธนบัตรนะครับ นี่ครับสีของธนบัตรนะครับเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับเป็นธนบัตร50 บาทแบบ13รุ่นที่2นะครับถ้าเป็นรุ่น1นะครับด้านหน้าธนบัตรเป็นสีฟ้านะครับ ในกลุ่มนักสะสมธนบัตรนะครับ ก็จะเรียกกันว่าธนบัตรสีตกนะครับ ลักษณะสีจะซีดจางนะครับต่อมาก็มีการเลิกผลิตนะครับ ก็มาผลิตธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร50 บาทรุ่นที่2นะครับเป็นการปรับปรุง ด้านหน้าธนบัตรนะครับให้เป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ ธนบัตร50 บาทแบบ13รุ่นที่2นะครับเป็นลายน้ำรัชกาลที่9นะครับ ส่วนธนบัตร50 บาทแบบ13รุ่นที่3นะครับ ลายน้ำจะเป็นลายน้ำสมเด็จย่านะครับ วันนี้นะครับก็มีตัวอย่างมาให้ชมนะครับแค่ รุ่นที่2นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอบพระคุณทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโอจนจบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีธนบัตรมานำเสนอให้ชม4ฉบับนะครับ เป็นธนบัตร60 บาทที่ระลึกไม่ผ่านการใช้นะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับ เป็นธนบัตร100 บาทแบบ 12 ไม่ผ่านการใช้นะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร 20 บาทแบบ 12 นะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร 50 บาทแบบ 13 นะครับ ธนบัตร 50 บาทแบบ 13 นะครับก็จะมีด้วยกัน 3 รุ่นนะครับ รุ่นที่1นะครับเป็นรุ่นสีตกนะครับ รุ่นที่2นะครับคือธนบัตรฉบับนี้นะครับ เป็นการปรับปรุงสีของธนบัตรนะครับให้เป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ ส่วนรุ่นที่3นะครับก็เป็นลายน้ำสมเด็จย่านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ